สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำมีน,กรกฎ,พิจิกนะคะดวงความรักของคุณนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เริ่มเลย มานะคะดวงความรักของคุณประจำเดือนมิถุนายนนะคะ คนโสดก่อนสถานะคนโสดก่อนเลยนะคะคนโสดนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะต้องเรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะกล้ากลัวๆกับการเปิด เปิดเปิดปิดปิดต้องใช้คำนี้เปิดเปิดปิดปิดจะเอายังไงดีจะโสดหรือไม่โสดจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจคุณมีอดีตรอยร้าวในเรื่องของความรักมาค่อนข้างเยอะเคยเจอบาดแผลหรือติดกับอยู่กับความรักที่แบบว่าทำให้คุณต้องติดกับทำให้คุณเป็นฝ่ายต้องรอทำให้คุณเป็นฝ่ายที่จะไม่มีการตัดสินใจแบกภาระแบกความคิดนะคะคุณเคยติดกับอยู่การเป็นรักสามเศร้าโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าเข็ดขยาดมากๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ทีนี้ดูต่ออีกใบหนึ่ง แต่ถามว่าชีวิตของคุณทุกวันนี้มันมีความสุขดีหรือเปล่ามีนะคะทั้งเรื่องการงานหรืออะไรคือคุณรู้สึกว่าโอเคคุณก็พอใจพอดีกับสิ่งที่เป็นอยู่แต่จุดมุ่งหมายหลักๆสำคัญของคุณตอนนี้คือคุณอยากมีชีวิตหน้าที่การงานที่ดีกว่าเดิม นะคะอยากอัปเกรดตัวเองอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองผอมลงทำศัลยกรรมหรือว่าทำอะไรให้ตัวเองดูดีขึ้นทุกอย่างนะคะหรือตั้งใจทำมาหากินนะคะ เพื่อให้ลืมเรื่องราวต่างๆไป นะคะเกี่ยวกับเรื่องอดีตความรักที่ผ่านมาปัจจุบันความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะคนโสด จริงๆก็มีคนเข้ามาขายขนมจีบอยู่ เรื่อยๆต้องใช้คำนี้นะคะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบอยู่เรื่อยๆคุณก็เปิดบ้างคุยบ้างแต่มีคนหนึ่งที่รู้สึกถูกใจเป็นพิเศษคือคนที่คุณแอบมองเขาไว้อยู่แล้วนะคะแต่อยู่คุณได้รู้จักคนคนนั้นโดยที่คุณไม่คาดคิดเขาอาจจะเป็นคนดังหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในองค์กรนั้นๆหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ popular ในกลุ่มนั้นๆซึ่งคุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะมาคุยกับเราและทำท่าทำทางที่มีความสนิทสนมกับเราแต่คุณก็ยังไว้ตัวอยู่นะยังไม่ได้อะไรมากมาย มาทีนี้ดูสถานการณ์ของคุณในเดือนนี้คนโสดนะคะสัปดาห์แรกค่ะความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงไพ่ The Chariot บางท่านอาจจะได้คุยได้พบกับคนที่คือชาวราศีกรกฎนะคะ แต่สรุปเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันเป็น feel ที่เหมือนกับว่าสัปดาห์แรกคุณได้เลือกเยอะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาคุณตกลงปรงใจกับใครหรือยังไม่นะคะไพ่ The Empress คือคุณสวยสง่าเท่หล่อดูดีมีเสน่ห์มากๆ top form มากๆสัปดาห์แรกเป็นสัปดาห์แห่งการ เขาเรียกได้ว่าบริหารเสน่ห์แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าตกลงปรงใจกับใครนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกับคนที่คุณชอบอยู่ด้วย สัปดาห์ที่ 2 ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงไพ่ The Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ต้องระวัง เพราะความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่คุณเป็นคนโสดที่รถไฟชนกัน นะคะคนที่ชอบก็เข้ามาคนที่ เรียกได้ว่าไม่ชอบก็เข้ามาวนเวียนไพ่บอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการรถไฟชนกันอาจจะมีคนเข้ามาหรือบางคนที่คุณรู้สึกดีด้วย คุณคิดว่าเขาดีแต่จริงๆเขาไม่ได้ดีหรือคุณไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะนี่คือสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3ค่ะโอ้ไพ่ The Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภนะคะ สัปดาห์ที่3คุณปิดตัวเองเลยแล้วก็ใครที่ไม่ดีใครที่พาคุณ ผิดศีล นะคะใครที่พาคุณกระทำในสิ่งที่ผิด นะคะคุณหนีออกห่างแล้วคุณก็ไม่เอาไม่สนใจเป็นสัปดาห์แห่งการอยู่คนเดียวเงียบๆใครที่คุณจะเหลือเอาไว้แค่คนที่เป็นคนที่คนดีคนที่ไม่ได้ toxic กับชีวิตของคุณไม่พาคุณเดือดร้อนเสียหายในเรื่องชู้สาวรักสามเศร้านะคะสัปดาห์สุดท้ายค่ะคุณยังจะโสดอยู่ไหม โอ้สัปดาห์สุดท้ายจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณนะคะเป็นคนที่คุณถูกใจ นะคะคุณจะได้มีแฟนแล้วนะคะในสัปดาห์สุดท้ายคนคนนี้เขาจะมาอย่างรวดเร็วว่องไวคือเอาเป็นว่าเป็นคนที่คุณชอบเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาเนี่ยเขาอยู่ๆเขาจะปุบปับเลยแบบชอบฉันโอเคกับเธอเธอโอเคกับฉันไหมแล้วเขาก็จะเปิดทุกอย่างโอเพนทุกอย่างนะคะแต่การคบกันของพวกคุณคือการแบบโอเคตกลงปรงใจว่าคุยกันนะคบหาดูใจกันนะแต่ก็คุยกันแบบเงียบๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าตัวคุณเหมือนมีเกิดความกลัวในใจอยู่บ้างที่ อยากให้คุยกันไปเรื่อยๆด้วยอยากดูนิสัยใจคอของเขาแต่ก็ คุณก็พร้อมที่จะชัดเจนว่าโอเคงั้นเราคบกันนะเราเป็นแฟนกันแล้วเราคบหาดูใจกันอยู่ นะคะว้าวชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในเดือนนี้มีเกณฑ์จะไม่โสดแล้วนะคะ ถ้าใครที่พื้นดวงดีก็คือไม่โสดแล้วแต่ถ้าใครพื้นดวงค่อนข้างกระอักกระอ่วงก็คือ ในเดือนนี้คนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคน ขอคุณคบหาดูใจแต่อาจจะคบกันแบบเงียบๆนะคะ อ่ะแต่เอาเป็นว่าคุณจะอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนก็เป็นสถานะคนมีคู่เลยนะคะโอเคต่อไปค่ะ สถานะไม่ชัดเจนต่อเลยสถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร โอเค ไพ่ขึ้นมาเป็น Nine of Swords นะคะความสัมพันธ์ของคุณเหมือนถูกขังอยู่ในกรงนะคะก็คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะเหมือนคุณรอลุ้นคำตอบของเขาอยู่ตลอดเวลาคุณเคยโยนหินถามทางถามไปแล้วเหมือนเขาจะมีทีท่าหรือปฏิกิริยาตอบกลับคุณมาว่าเขากำลังจะตอบแต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้คำตอบ บางคำตอบเขาจะตอบคุณด้วยการกระทำ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะออกไปก็ออกไม่ได้สักทีนะคะปัญหาของความสัมพันธ์คืออะไรอะคะ เขามีความลับอะไรบางอย่างที่คุณเองก็ยังจับไม่ได้ นะคะ มันมีข้อสันนิษฐานว่าคนรักเก่าของเขาคือหนึ่งใน choice ของเขาที่ยังมีอยู่ในชีวิตที่ทำให้เขาคนนี้ยังไม่เลือกคุณสักที นะคะมาทีนี้ดูต่อเลยสัปดาห์แรกความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เป็นสัปดาห์ที่มีความสุขมากๆเขามีโอกาสที่จะพาคุณไปเจอครอบครัวหรือไปเจอคนที่เขารักหรือคนที่เขาสนิทด้วยนะคะมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแบบ วันเช้าเย็นกลับนะคะหรือว่าไปกันแบบปุบปับฉับพลันก็เป็นสัปดาห์ของการมีความสุขมีการพูดคุยใกล้ชิดกันมากขึ้นใครที่มีแฟนทางไกลอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็มีแนวโน้มที่ว่าอาจจะวิดีโอคอลคุยกันแล้วเขาแนะนำใครคนหนึ่งที่สำคัญในชีวิต ให้กับคุณรู้จักนะคะ สัปดาห์ที่2ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร Four of Cups ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า drop ลงมานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ drop ลงมาเขาจะเฉยเมยกับคุณในบางเรื่องจากเคยใส่ใจสนใจคุณนะคะเขาเกิดอะไรขึ้น เขาไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของตัวเองเขากำลังสอบแข่งขันหรือว่ากำลังจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่กำลังจะก้าวไปสู่อนาคตใหม่ๆเขาก็เลยไปโฟกัสกับอนาคตของตัวเองมากกว่าก็เลยละเลยคุณคุยบ้างไม่คุยบ้างนะคะสถานการณ์ชีวิตของเขาเป็นยังไงล่ะ สถานการณ์ชีวิตของเขาในเรื่องความรักในสัปดาห์นี้ของเขาคือการลังเลสงสัยว่าจะเอายังไงกับชีวิตคือจะไม่เอาความรักเลยหรือจะกลับไปหาคนรักเก่าหรือว่าจะเอาทั้งสองคนก็คือทั้งคุณและคนรักเก่า ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่นะคะสัปดาห์ที่3ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นในแนวทิศทางที่เรียกได้ว่า เงียบๆนิ่งๆไม่มีอะไรหวือหวานะคะแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะ Page of Wands เขาไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องตัวเองค่อนข้างหนักนะคะแล้วมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นคือคนรักเก่าของเขาเข้ามาทำอะไรบางอย่างในโซเชียลมีเดียพยายามมาเม้นหรือพยายามมาแสดงตัวมากดไลค์หรือมาทำอะไรบางอย่าง นะคะ เหมือนกับว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของประมาณนี้ขอดูความสัมพันธ์ลึกๆเขากับคนรักเก่าเป็นอย่างไร The High Priestess ยังมีใจต่อกันอยู่แต่ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์นะคะเขาทั้งสองคนจะกลับมาคบหากันไหมไม่มีเกณฑ์นะคะไม่มีเกณฑ์นะคะในสัปดาห์ที่3นี้ไม่มีเกณฑ์นะคะความสัมพันธ์ของพวกเขาพร้อมจะหลุดมือได้ตลอดเวลานะคะ นะคะต่อไปสุดท้ายแล้วสัปดาห์ที่4ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร สัปดาห์ที่4ค่อนข้างเรียกได้ว่าระเบิดอารมณ์เขาก็ค่อนข้างที่จะ ไม่พูดอิกนอใส่นะคะคุณถามอะไรก็จะตอบอีกอย่างไม่ตอบคำถามตรงประเด็นตรงไปตรงมาคือแบบประมาณว่าอย่ามายุ่งฉันขอมีโลกส่วนตัวทำไมเขาเป็นเช่นนั้นไพ่เดอะซันเขามีความสุขกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เขาเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้นะคะเขาไม่ต้องยึดติดกับใครเขาเริ่มรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่คือความสัมพันธ์ที่เรียกว่า1ดาบ Ace of Swords ดาบสองคมหรือที่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่ให้อิสระ นะคะหมีแพนด้าเนี่ยเขามีความเป็นอิสระของเขานะ แต่ในความน่ารักเขาก็น่ารักคือความสัมพันธ์ที่คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาค้นพบคือความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรผูกมัดเขาคิดว่ามัน safe zone ที่สุดคือในสัปดาห์ที่2ที่3ที่เขาไปต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานมาเนี่ยเขาได้เจอใครอีกคนหนึ่งนี่ไง หยิบยื่นความสัมพันธ์มาให้เขา ตอนนี้ความสัมพันธ์มันเลยกลายเป็นรักสี่เศร้ารวมคุณรวมคนรักเก่าและคนใหม่ที่เข้ามาแต่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยดูแล้วแนวโน้มน่าจะเป็นคนใหม่ที่ทำให้เขารู้สึกว่า มี passion ให้เขาคนนี้ดำดิ่งให้เขา มีความสุขนะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ย เขาว่าความสัมพันธ์นี้มัน happy ดีนะหรือบางคนนะคะอาจจะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า friend with benefit ก็ได้คนนี้ที่เขาไปเจอจะเป็นคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะคนที่คุณคุยอยู่กำลังเข้าไปอยู่ในวังวนของวงจรของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเรียกได้ว่า เป็นวงจรของความทุกข์เป็นวงจรแห่งผิดศีลธรรมเป็นวงจรแห่ง มันจะ นำความวิบัติมาให้ภายหลังได้ หมอไม่ได้พูดแรงๆอันนี้พูดตรงๆอะนะประมาณนี้สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นยังไงคะ กับความสัมพันธ์นี้ คุณจะระวังเนื้อระวังตัวมากขึ้นคุยกับเขาอยู่นะยังอยู่ในชีวิตเขานะคะแต่จับดาบเอาไว้ก็คือ ถ้าคุณร้ายมาฉันก็ต้องป้องกันตัวเองนะประมาณนี้นะคะโอเคประมาณนี้กับสถานะไม่ชัดเจนต่อไปคนมีคู่นะคะเป็นอันนี้เป็นดวงทั่วไปดวง general นะคะไม่ใช่ดวงใครคนหนึ่งนะคะอ่ะคนมีคู่ค่ะสถานการณ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้เหมือนไม่มีเรื่องจะคุย นะคะคนมีคู่ อ่ะแล้วก็ Seven of Swords มันเคยมีปมในอดีตคือต่างคนต่างหักหลังกันต่างคนเคยทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันมาทุกเรื่องเลยเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องมีคนเข้ามาแล้วเขาไปแฟนคุณไปปกป้องคนนั้นอีกคนนึงนะคะก็เกิดเรื่องเกิดราวแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกคุณแต่เป็นว่ามันมีปมของการทำลับหลังกันเกิดขึ้นสัปดาห์แรกของความสัมพันธ์กันเลยคุณกับเขาจะเป็นยังไง Ace of Wands คุณทั้งสองคนจะมีการพูดคุยกันแล้วเหมือนกับประมาณว่าทำการกระทำแต่ไม่พูดนะว่าจะเริ่มต้นกันใหม่ทิ้งอดีตนะไม่พูดถึงจะไม่มีการจับเข่าคุยกันแต่เขาก็จะเริ่ม คุณกับเขาจะเริ่มใจตรงกัน จะ take care คุณคุณก็ take care เขามันเป็นการกระทำแต่ไม่ใช่คำพูดสัปดาห์ที่2ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมันเป็นการค่อยๆปรับตัวเข้าหากันบางท่านคุยกับชาวราศีธนูนะคะ มันเป็นการค่อยๆปรับตัวเข้าหากันคนรักของคุณก็จะปรับตัวเข้าหาคุณมากขึ้นสัปดาห์ที่3ในความสัมพันธ์ The Fool สัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับหมด passion อีกแล้วต่างคนต่างหมด passion ต่างใช้ชีวิตของตัวเองไม่ได้มีหวือหวาอะไรเท่าไหร่สัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์ The Moon มันยิ่งจมดิ่งนะบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนคุณทั้งสองคนจะยิ่งมีโลกส่วนตัวของตัวเองมากขึ้นไม่ได้ค่อยคุยกันสักเท่าไหร่ นะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่อยู่ๆจะระเบิดอารมณ์กันจากปัญหาข้างนอกแล้วทะเลาะกันเอาปัญหาข้างนอกมาทะเลาะกันแล้วคราวนี้พวกคุณจะเหมือนกับว่าแยกย้าย ขอทำเอานะขอห่างๆกันนะคะและจะมีใครคนใดคนหนึ่งมาทั้งคุยชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันไม่คุยหรือไม่คุณหรือเขานะคะหรือมีคนเข้ามาช่วยดามใจมากาวใจพวกคุณทั้งสองคนตอนนี้พวกคุณไม่คุยกันแล้วสัปดาห์สุดท้ายแต่จะมีใครคนหนึ่งนะคะเข้ามา บอกให้คุณไกล่เกลี่ยให้พวกคุณคุยกันและสุดท้ายพวกคุณก็จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ปัญหาเดิมที่พวกคุณมีอยู่ก็ยังไม่รับการแก้ไขนะคะมันเป็นปัญหาเรื่องของทัศนคติเรื่องของอารมณ์ นะทั้งนั้นเลยล้วนๆนะคะโอเคแต่เอาเป็นว่าก็ยังได้ไปกันต่อนะคะก็อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะกับ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกดวงความรักค่ะ